Like I've mentioned before, a syllable is formed with a consonant and
เมื่อกี้คือแบบยังง่ายอยู่เป็นขีดจุดนี่แบบเปลี่ยนสไลด์ปั๊บบุ้มบุ้มเยอะมาก
vowel, a,
<laughs>
a.
เรียนจบบท นี้สามารถอ่านได้10 คำนะทุกคน
Letters made up of these vowels.
ทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel CAPNUTT อีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาพบกับแคปอีกเช่นเคยซึ่งวันนี้พื้นที่เปลี่ยนไปมากไปดูเป็นแบบนี้เป็นคนแบบตั้งใจเรียนเอาความรู้อะไรประมาณนี้ ซึ่งวันนี้ก็จะมารีวิวเนาะการเรียนเกาหลีออนไลน์นี่ซึ่งนี่คือไม่เคยเรียนภาษาเกาหลีมาก่อนในชีวิตนะแต่ว่าจริงๆแคปเป็นคนที่แบบอยากเรียนภาษาเกาหลีมาตั้งแต่ปีที่แล้วหลายปีที่แล้วแล้วแหละอยากได้ภาษาที่สามเป็นภาษาเกาหลีด้วยจริงๆก็เรียนภาษาจีนเหมือนกันนะเพราะว่าที่บ้านให้เรียนภาษาจีนแต่ว่าใจไม่สู้ก็คือเรียนนั่นแหละเรียนถึงว่าแบบบทที่6บทที่7แล้วก็แบบตายจริงๆใจแคปเองอยากเรียนภาษาเกาหลีก็เลยต้องเรียนรู้หาเองเพราะว่าที่บ้านไม่ support ให้เรียนภาษาเกาหลีเนาะถ้าจะเรียนก็จ่ายตังค์เองไม่ก็ต้องหาเรียนรู้เองในเว็บไซต์ทั่วไปซึ่งวันนี้มีคอร์สมาแนะนำเพื่อนๆด้วยทุกคนเลยที่ดูอยู่อยากเรียนภาษาเกาหลีก็เลยอันนี้มีเคยเห็นแล้วแหละสักพักใหญ่ๆเคยเข้าไปคลิกดูบ้างแล้วก็เลยมาพาทุกคนไปเรียนภาษาเกาหลีออนไลน์กันว่าถ้าเรียนออนไลน์จะเป็นยังไงสำหรับคนที่แบบอยากเรียนภาษาเกาหลีแต่แบบไม่สามารถหาครูมาสอนได้ก็คือออนไลน์ก็มีคอร์สเยอะแยะมากมายเลยเกี่ยวกับภาษาเกาหลีซึ่งวันนี้ที่เราได้มาคือเป็นของ coursera เนาะที่แบบโด่งดังมากช่วงโควิด -19 ผู้คนอยู่บ้านมีต่างชาติพูดถึงเยอะมากสามารถเข้าไปเรียนออนไลน์ที่ coursera ได้มีวิชาเยอะแยะมากมายแบบจิตวิทยาไม่ใช่แค่ภาษาเนาะทุกอย่างเยอะมาก everything จริงเรียวเยอะจริงๆอ่ะอยู่ใน coursera อันนี้เลยเป็น First Step Korean by Yonsei ถ้าอ่านไม่ผิด University คือเป็นอันดับ top ๆของมหาวิทยาลัยเกาหลีเลยซึ่งคอร์สเนี้ยพิเศษมากๆคือถ้าเรียนจบจะได้ใบ certificate ด้วยของมหาลัยนี้เลยมหาลัยนี้ออกให้ซึ่งพิเศษกว่านั้นคือช่วงเนี้ยเราไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันยังฟรีอยู่หรือเปล่านะซึ่งตอนที่เรากดเข้าไปอ่ะตอนเราสมัครเข้าไป enroll เข้าไปอ่ะคือไม่ต้องเสียตังค์ก็ได้ใบ cert เหมือนกันมันจะเป็น2คอร์สคือเรียนฟรีจบไปแล้วก็ไม่ได้ใบ cert อันเนี้ยเรียนฟรีแน่ๆกับอันนึงคือเสียตังค์49 ดอลลาร์มั้งจะได้ใบ cert แต่ว่ามีช่วงหนึ่งอ่ะมันเปิดให้เรียนฟรีแล้วก็ได้ใบ cert ฟรีด้วยเราก็เลยคลิกเข้าไป enroll ก็คือถ้าเรียนจบทำ quiz ผ่านโอ้ย quiz เยอะมากถ้าใครสนใจสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เดี๋ยวเราจะทิ้งข้อมูลไว้ข้างล่างให้เนาะว่าเข้าลิงก์ยังไงเว็บนี้ยังไงยังไงทิ้งข้างล่างมาวันนี้ก็จะมาเรียนภาษาเกาหลีครั้งแรกในชีวิตกันดีกว่า <laughs> จริงๆอ่ะเป็นคนชอบภาษาเกาหลีแล้วชอบฟังเพลงเกาหลีมากถ้าใครตามเราจะรู้ว่าเฮ้ยเราชอบฟังเพลงภาษาเกาหลีมากแบบมากจริงๆอ่ะแต่ก็แปลไม่ออกนะส่วนถ้าดูซีรีส์ก็แปลไม่ออกอยู่ดีอย่างมากก็แบบเดะเดะอย่างเดียวก็คือฟังได้แค่บางคำอะไรเงี้ยที่แบบเรียนรู้จากซีรีส์เกาหลีเอาแต่ว่าเราอยากได้แบบลึกซึ้งมากกว่านั้นก็เลยนี่แหละก็คืออาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเนาะ
มาดูกันดีกว่าว่าเขามีอะไรบ้าง เท่าที่เห็นน่ะเรียนทั้งหมด5 week 5 week นะ แต่ว่าถ้าคุณจะเรียนเร็วมากใน 3 วันจบก็ได้ก็แล้วแต่คุณเหมือนกัน แต่เขาแบ่งมาให้5 week ก็เอาแรกก็จะเป็น introduction มี alphabet มี greeting introducing family เวลาวันที่แล้วก็ศัพท์ที่ใช้ประโยคที่ใช้ทั่วไป แล้วจะมีแต่ละอันมันจะมี quiz มาให้คือสอบ มีการสอบด้วยทุกคนสอบเยอะมาก เท่าที่ดูดูทุกคนดูดูตรงตารางดูดิสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 12 ครั้งอะเยอะจริงๆอะแต่ว่าวันนี้เราจะไม่สอบเพราะว่าเราต้องมาเรียนรู้ก่อนเนาะว่ามีอะไรยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวเข้าบทเรียนเลยไหมกดยังไงวะเนี่ย อันนี้คือคุณครูของเรา เขาบอกว่าคอร์สทั้งหมดอ่ะจะ cover ทั้งหมด 4 skill เลยนะ มันจะเป็น reading writing listening แล้วก็ speaking คือ 4 อย่าง คอร์สนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับคนที่แบบสนใจภาษาเกาหลี อยากแบบอันยองฮาเซโยคำซังมิดาได้อะไรอย่างนี้ เออ
I would like to welcome all of you to the lecture on the Korean language, First Step Korean.
แนะนำตัวแนะนำตัว
My name is Seung Hae Kang, and I'm a professor currently in charge of Korean education as a foreign language.
เออหยุดก่อน อันนี้คือดีมากๆเลยนะสำหรับคนที่แบบอยากเรียนภาษาเกาหลี เพราะว่าอันนี้เขาพูดเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยทั้งหมด ก็เข้าใจได้อยู่บ้าง เข้าใจแหละเพราะว่าภาษาอังกฤษเนาะ ถ้าใครฟังไม่ทันหรือว่าฟังไม่ค่อยเคลียร์เนี่ยเขาจะมีพวกซับไตเติลให้อ่านตามได้หรือว่ากลับไปย้อนอ่านได้เนาะสำหรับคนที่แบบฟังแล้วแบบเอ๊ะอะไรวะพูดอะไรเงี้ยก็มีนี่ให้ก็ถือว่าดีนะ ช่วยแบบได้เยอะมากเลย แต่ว่าใครไม่เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นนะมันก็จะมีแบบ YouTube ที่ออกมาสอนภาษาเกาหลีที่เป็นภาษาไทยก็มี
It is my pleasure to have the opportunity to meet all of you. Before we start this lecture, I would like to briefly talk about the Korean language.
เล่าประวัติก่อน <laughs> กูว่าแล้วต้อง เล่าประวัติก่อนแน่นอน
Out of over 3,000 languages that exist on this planet,
ภาษาเกาหลีใช้ประมาณอันดับที่13ของโลกที่แบบใช้ เยอะ
among these various languages, languages without their own letters and characters
มี character แล้วก็อักษรของ
have vanished one after another.
เขาเอง
There isn't a precedent in which a king has created letters and characters for his subjects.
ประวัติ อีก เล่าไป แต่ถ้าไม่อยากฟังก็ ข้ามได้นะ แต่ถ้า คนอยากฟังประวัติหรือว่าที่มาของภาษาเกาหลีที่ไหนยังไง
You may already know, but
ฟังต่อไปเรื่อยได้
the first unique characteristic of the Korean language lies in its syntax.
ที่อัน นี้เขาบอกว่ายากมากเลย grammar บอกว่างง
The sentence structure or the word order in Korean is different from that of English.
ง่ายๆภาษาอังกฤษคือ subject verb object ภาษาเกาหลี subject object subject object verb สลับกัน เออเหมือนเงี้ย Jane study Korean คือภาษาอังกฤษทั่วไปที่เราเรียนมาแต่เด็กเนาะแต่ว่าถ้าเป็นเกาหลีก็จะเป็น Jane Korean study อันนี้อาจจะยังไม่ยากนะทุกคนเราก็คงเข้าใจว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ยากแต่ถ้าแบบไปหลาย week อาจจะแบบอู้ advance
In using honorifics, there can be different speech levels of respect according to the person you are speaking with.
อันนี้เข้าใจได้ อันนี้คือคร่าวๆ introduction ว่าคอร์สนี้จะมีอะไรยังไงบ้าง เรียนยังไง ให้มาเกริ่นดู เออ อย่างนี้ เกริ่นดู อ่ะ เป็นเลคเชอร์ก็จะเป็น 1.1 ให้เรากดต่อได้เลย เป็น basic สระทั้งหลาย blah blah blah
Hello everyone. In this module, you will learn the Korean alphabet or Korean writing system called Hangul.
เขาบอกว่าสำหรับบางคนที่อาจจะแบบรู้มาบ้างแล้วอะไรเงี้ยสามารถเขียนอ่านได้
But
แต่ว่าไอ้นี้คือ no เป็นศูนย์ zero zero เลย
many of you, Hangul, compared to those two, seems very simple.
Almost elegant in its simplicity, a collection of straight lines and circles. In fact, it is simple.
อันนี้ดีมากเลย
Medial sound.
เสียงอาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะแต่รู้สึกว่าแบบ
And an optional final consonant
ค่อยๆไป ตอนกลางคืนอาจจะหลับได้
and top to bottom.
อันนี้ดีมากความรู้ใหม่
In this module, you will learn the 10
สำหรับ คนที่ไม่มีความรู้เลย เขาบอกว่าเอาถ้ารู้สองอันนี้เอามารวมกันก็จะแบบอ่านเขียนได้อะไรนี้ consonant คือพยัญชนะไอ้ vowel vowel ก็คือสระเอารวมกันเป็นคำได้ จบไม่ง่าย
First, we will learn the 10 basic vowels in Hangul, letters made up of these vowels.
เรียนจบบท นี้สามารถอ่านได้10 คำเลยทุกคน
Above and below of U.
เหมือนจะง่ายนะซ้ายขวาหน้าหลังซ้ายขวาบนอุ้ย
And second derived letters were created by attaching two dots to each side.
มัน advance ว่ะ
Like I've mentioned before, a syllable is formed with a consonant and
เมื่อกี้คือแบบยังง่ายอยู่เป็นขีดจุดนี่แบบเปลี่ยนสไลด์ปั๊บบึ้มบึ้มเยอะมาก
vowel, a,
อ่า
a. O is the OU sound as in O.
โอ้ ไปเร็วเหมือนกันเนี่
O has a very pure O sound in O.
ยไปเร็วมาก จำไม่ได้เลยอะ
O,
จำไม่ทันแต่ไม่เป็นไรให้พูดไปก่อน
U.
E อ๋ออือ
U is a rather unique sound, hard to match in the English language. It roughly sounds like the E in given. What do you say when you see something disgusting or
อิว
when you lift something heavy? Yes,
อือ
exactly the same sound. U.
ไหนอือ E E อือ
E.
E อือจำได้แค่นี้ E กับอือ <laughs> ที่เหลือลืมไปแล้ว
Then shall we try to pronounce them again?
E อือ E อือนี่
A,
R
O,
เฮ้ยถ้าไม่จดนี่ตายเลยเนี่ยเอาจริง R O O E อือ
O, U,
U
U, E.
จำได้แค่อืออุ้ย <laughs> เร็วมาก
Next, we have the second derived letters, which are diphthongs in English.
คุณเขาไปเร็ว มากอะทุกคน ต้องหยุดอะ
Ya combines the E sound,
E กับ R เหรอ
ya.
เคยแก้มันไปยาแล้วแหละ เคยแก้มันไปเร็ว
Yo combines E
มาก เมื่อกี้ยัง E อือนี่ไปยาแล้วอะ
and O, ear,
ยอ
yo.
E ยอ ยอ ยอ
Yo combines E and O,
อีโอ
io,
อันนี้เข้าใจได้เข้าใจได้เอาสองคำที่เสียงเหมือนกัน
yo.
E กับโยไป E โย
U combines E, U, I,
เขาไปผสมเฉยเลยผสมเป็น vocab แล้วอะ
oi,
โอ้ย <laughs> โอ้ย <coughs> E
E,
ไงได้
E,
E เหรอ
O, 우유. I hope you can find time to practice reading these words as
มันไปเร็ว มากจริงๆ ค่าตามไม่ทัน จบสไลด์ยังไม่ได้อะไรเลย <laughs> คือเราว่าถ้าเรียนออนไลน์อ่ะต้องจดไปด้วย เพราะว่าไปเร็วมากไปแบบเร็วจริงๆอ่ะ ถ้าเราเรียนไปเรื่อยๆแบบโดยไม่จดอะไรเลยอ่ะ พอมาตอนสุดท้ายแล้วเห็นตรง vocab ป่ะ เราแบบไม่รู้ว่าตัวแรกออกเสียงอะไรด้วยซ้ำอ่ะ ได้แค่เออกับ e e กับ u เมื่อกี้เองอ่ะที่ขีดมาเขียวตั้งจำได้แค่นั้นที่เหลือแบบจำไม่ได้เลย เพราะงั้นเราว่าต้องจดไปด้วย ถ้าจะเรียนออนไลน์ด้วยตัวเองอะนะ เออ เหมือนแบบผลักดันตัวเองนิดนึงอะ ประมาณนั้นเราคิดว่านะ ใช้ได้เหมือนกันนะ รู้สึกว่าเป็นความรู้ใหม่ที่น่าสนใจ เลคเชอร์แบบตอนละ10 นาทีเองเร็วมากอะลองไปดู quiz ไหมเดี๋ยวให้ดู quiz ดีกว่า อันนี้คือแบบคร่าวๆสำหรับคนที่อยากเรียนอะไรอย่างนี้ อ่ะลองมาดู quiz เขาบอกว่า quiz ล่ะ ถ้าจะผ่านอ่ะต้อง 70%หรือมากกว่านั้นถึงจะผ่าน quiz นี้ได้ เราว่าถ้าจะได้ใบ certificate อ่ะต้องผ่านทุก quiz มากกว่า 70%ถึงจะได้ใบ cert นะถึงเขาจะแบบออกใบให้ คิดว่าอย่างนั้น ลองดูไหม แต่ว่าเราไม่มีความรู้นะ ลอง start ดูก่อน เฮ้ยเขาบอก listen to choose one of that you hear
아,
เขาบอกว่า R ข้อไหนเมื่อกี้จำได้คืออันนี้
아.
ใช่ปะวะ เห็นป่ะถ้าเราไม่จดมาไม่ได้เลยเว้ย แล้วว่าอันนี้น่าจะเป็น R <laughs> คิดว่านะ เฮ้ยเป็นเสียงหมดเลยเหรอ แล้วก็ save submit เงี้ยเหรอ ลองไปดู quiz สุดท้ายไหม quiz สุดท้ายก่อนจะได้ใบ cert Choose the answer that correctly tell the time
5시 20분.
อาทัชชี
5시 20분.
20คนมาเลยจ้ะ มาเป็นประโยคเลยจ้ะตอนนี้ อันนี้คง listen to choose the correct time to question
오전 6시 반에 일어나요.
เสียงเหมือนอยู่ในซีรีส์เกาหลีบ้าง
오 전 6시 반에 일어나요.
เฮ้ยเหมือนอยู่ในซีรีส์เกาหลีเลยแต่ตอบไม่ได้นะ Look at the picture and choose the word that best describe the situation ผู้หญิงจูงหมา ต้องมีคำว่าผู้หญิงจูงหมาในนี้แน่นอน แต่ว่าไม่รู้ ข้ามไปก่อน Choose the answer the best complete the dialogue มีให้เติมคำ Choose the word that best complete อันนี้น่าจะเติมแบบตัวเชื่อม มั้งแค่ไม่มีภาษาอังกฤษให้เราอ่านเลยเหรอ Choose the correct answer something ถามบางอย่างก็เดี๋ยวไปเรียนก่อนละกัน เดี๋ยวจะมาอัปเดตทีหลังว่า <coughs> เรียนหมดแล้วเนี่ย พูดได้ไหมพูดได้บ้างไหมหรือว่าได้ความรู้บ้างไหมแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าต้องจด ก็มาแนะนำแล้วกันสำหรับคนที่แบบเฮ้ยอยากเรียนภาษาเกาหลีเว้ยอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเหมือนกันใครชอบคลิปนี้ หรือว่าอยากเรียนภาษาเกาหลีเพิ่มสามารถ DM ถามข้อมูลเราได้ เราให้ข้อมูลในการที่แบบเข้าไปเรียนเองได้ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันว่าเรามีความรู้ด้านภาษาเกาหลีไปมากน้อยแค่ไหนแล้วกันในอนาคตเนาะแต่ว่าตอนนี้เป็นศูนย์อยู่เพราะว่าเท่าที่ดูเมื่อกี้คืออาจจะต้องตั้งใจนิดนึงอะแล้วก็ต้องจดแล้วต้องฝึกแล้วแหละ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะจ๊ะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า